มา โอเคนะคะทุกคน เอาละค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุณดาเกมเมอร์ทีวีหรือช่องปุณดาจังนะคะ วันนี้มาพบกับเราอีกครั้ง ในการที่จะทำคอนเทนต์ คอมโบสกิลลิเลียนานะคะ แกโดน buff มา ก็เหมือนที่เราทำคลิปเล่นมากันกล้าไปเพราะว่าโดน buff อันนี้ก็จะเอาลิเลียนา skin ไทย เหมือนเป็นการรีวิว skin ย้อนหลัง แล้วก็เอามาดูว่ามัน buff อะไรบ้าง ก็คือรู้แล้วแหละว่ามัน buff ตรงไหน buff แค่ skill 2คือลูกบอลเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นมั้ง เห็นไปดูใน TikTok ช่องพี่หญิงมานะคะ ก็จริงๆก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อหรอกเขาก็เล่นเกม RoV นะ วันนี้เรามากับน้องคนหนึ่งที่ชื่อว่าเสกนะคะ ก็คือ น้องเขาเล่นเป็น
ลิลีน่า
อย่างวะ เป็นกิลเดอร์นะจ๊ะ
ลิลีน่า
แล้วจะเนิร์ดทำไมเนี่ย โทษทีโทษทีโทษทีมือลั่น skin แจกฟรีใครๆก็ต้องมีอยู่แล้วเปล่าวะ
ลิลีน่า
เออก็เจอคู่รัก
เนี่ยเหรอ
ใครนะ
สิ่งที่เจ้าต้องการ
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
ยักษ์ของเรายักษ์ของเรา
เฮ้ยเรานึกว่าเราเห็นเอต้าเราเห็นยิปเน็ตเป็นอาต้าว่ะ แสดงว่า เอ้ย skin อะไรวะน่ะอย่าบอกว่า skin เปรตนะ มันเป็นฝั่งนะ ไม่น่าจะใช่เปรตปะ skin อะไรอ่ะ ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยไม่ตายมันไม่ตายอ่ะ โอ้พระเจ้า ไม่ตายอีก โอ้ย คิดว่ามันจะตายแล้วเมื่อกี้ ไม่ตายได้ยังไงวะ ตอนนี้ก็ประมาณเวลา 11:48 นะคะ ในขณะที่เรากำลังอัดคลิป แต่คอนเทนต์เกมผีเดี๋ยวค่อยอัดตอนปิดเทอม เพราะไม่อยากจะหัวใจวายในตอนนี้ ใจเย็นนะลิเลียคุง คุณลิเลียคะคุณใจเย็นๆสิคะ
เจ้าล่ะ
กลัวว่ะ
ปรารถนาสิ่งใด อำนาจ
ยังไม่
หรือเงินทอง ยักษ์ของเรา
ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอ้โห
An enemy has been defeated.
เวรละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยโดนลัดทำมันเถอะ มันจุกดีดีจริงๆเลยทุกคน จุกดีดี จุกดีจัดจัด จะจุกอะไรขนาดโอ้ไม่ก็บัตเตอร์ไฟโดนลำไม่โอ้
An ally has been defeated. ยักษ์คำราม เสือสมิง
อย่าบอกว่าแม่งมานะ อุ้ยไม่โดน ว้าวอีกแล้ว โอ้ยขอโทษเพื่อน โอ้สวย เกือบตาย
โจมตีป้อมศัตรูเลย ได้เลย
ไม่กล้าไม่เอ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 าบัต
An enemy
ไม่ชอบบัตค่ะ
ป้อมเลน
เอาตัวไหนก็ได้แต่ไม่ใช่บัต
โจมตี ถอย ฝากดูแล
เฮ้ย
ด้วย
อีชายืนอยู่คนเดียวฉันก็กลัวเหมือนกันว่านางจะเป็นอะไรไป แต่ต้องห่วงตัวเองให้รอดก่อน ห่วงตนเองก่อนนะลิเลีย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ฉันจะโดนดักซะเองไหมเนี่ย
ถอย ได้เลย ปรารถนาสิ่งใด ช่วยดู เฟนิกซ์
ไม่มี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไฟทางสั่นเนาะ มันไปไหนของมันวะ
ใจของมนุษย์
ลิเลีย
ถอย
อะไรลิเลีย
ยักษ์คำราม
เอ้ยระวังบัตเตอร์ไฟนะ
สิ่งที่เจ้าต้องการ
คิดว่าดินแดนมรณะฉันเนี่ย คอมโบสกิลลิเลียน่าก็คือ เมาอีกแล้ว ไม่เอาบัตเตอร์ไม่เอาบัตเตอร์ จบยับ อันนี้ไม่เรียกว่าคอมโบนะ เขาเรียกว่า สวน โอ๊ยไม่ถึง เดี๋ยวจบตอนนี้กินข้าวแป๊บแม่เรียกโอเคเรียบร้อย ก็ได้หนึ่งคลิป ก็คือการคอมโบที่ไม่ถึงคอมโบเลยทุกคน เมื่อวานเราเล่น ลิเลียโชในแรง ส่วนนี้เราเล่นลิเลียโชในโหมดธรรมดา แฮ่
ฉันขอบัฟนะขอบคุณ
โอ้ใจเย็น มันเอาหมดเลยเว้ย บ้าเอ้ย
ยังไม่พร้อม
ไปดีกว่าวะ
ได้เลย จงหยุด
อเมริกาเข้าขนาดนั้นเด้อ แล้วมันมาเวท คลิปอีก
สุดยอดสิ่งที่เจ้าต้องการ ยักษ์คำราม
ฮะ ไม่โดน เอาใหม่สิ เดี๋ยวคิดก่อน
จงหยุด ยักษ์คำราม
อเมริกาเขาขนาดนั้น
จงหยุด
ไม่อยากแหลม
Your team has destroyed a tower. เสือสมิง Onslaught. ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไปผูไปเกิดเสีย มันเบาไปใช่ไหมถามจริง
Dragon and Slayer have evolved. ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
มันคงจะเบาไปสำหรับพวกแก ไอ
Your team has destroyed a tower.
skill ของฉันเนี่ย
ยักษ์คำราม
ไม่ต้องรีบจบก็ได้แต่
บัฟฟ้าศัตรูยังไม่เกิดได้เลย
เมื่อกี้เราคอมโบอะไรไปวะ ขอคลิปได้ปะล่ะ ก็กลัวบัตเตอร์ฟลายเนี่ย กลัวมันจะไหล มาดิ ออกมาก่อนดิ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เจ็บ ทำชนะทำชนะ เฮ้ย 11:55แล้วทุกคน อาจจะเอสตันไป ค่อยๆยิงต่อแต่เราจะไม่เข้าไปแบบพุ่งพล่าน เพราะอย่าดูชัดดาว เราจะไม่ยอมโดนชัดดาวง่ายๆนะทุกคน มันมาแน่ๆนะ
An ally has been
ขอบคุณครับ มันมาแน่ๆวัตเตอร์ไฟหรือไม่มาวะไม่มาก็จะไม่เหลือ
An enemy has been defeated.
อะไรจะบัส ทำคลิปอยู่ เกือบ โดนลัดดัก นะคะ
ไม่มีสิ่งใดน่ากลัว
สวัสดีแล้วก็จะ แล้วฝั่งนั้นมันมาว่ะ มันจะมาสองไหมวะ ไม่นะ ไม่มาสองใช่ไหม ไม่มามั้งมาสองหรือเปล่านะ มาทั้งหูมาไม่ได้มาสองแล้วมันมาสามมาทุกคน
นาสิ่งใด อำนาจ ชื่อเสียง
จะเอายิปเน็ตจริงดิไม่
ทอง
ดูป้อมกลางเหรอ งานเข้าแล้ว มันดันบนอ่ะทุกคนมันดันบน มันดันบน
Ultimate.
มันมาดันบนว่ะ งานเข้า
ได้เลย
โอ๊ยโอ๊ยโทษทีโทษที
เนี่ยเหรอ สิ่งที่เจ้า
สวย
Enemy has been defeated.
มันไม่ค่อยแรงเลยอะ ทำคลิปอยู่นะ
An ally has been defeated.
โอ้ซาบ สับ
Enemy double kill.
โอ้โห โอ้แรงเกิน
Ultimate. Double kill.
สวย
อีชา Shut down.
โอ้โหไม่ต้องเอาคลิปแล้วเรา อีชาจอฟอร์เรนไหมล่ะ
ไม่มีสิ่งใดน่ากลัวไปกว่าจิตใจของมนุษย์
เอ๊ะ เห็นอะไรแวบๆป่ะ
ยักษ์คำราม ระวังพุ่มไม้ด้วย
นั่น
ยักษ์คำราม
นั่น โอ้ย โอ้ยโดน shutdown
Double kill.
ทำคลิปอยู่
ฝากดูแลป้อมด้วย
คือแบบ เดี๋ยวก่อนส
ฝากดูแลป้อมด้วย
ิ คือแบบไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องมาทำอะไรตอนที่ฉันทำคลิปอยู่
An ally has been defeated.
จ้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขอไปในเสียง ไม่ได้รบกวนหรอกเสียงคนในครอบครัวแหละไม่ใช่ใคร นะจ๊ะทุกคน
Your tower has been destroyed.
คือ
An ally
ไม่รู้ไม่ชี้
defeated.
โดน shutdown อ่ะแล้วมันไม่กล้าเข้าด้วยอ่ะเพราะว่ามันมี Butterfly ถ้า Butterfly มันไหลยักษ์ขึ้นมาล่ะทุกคน
ลิเลียนะได้เลย
อยากจะเปิดเพลงจังเลยว่ะแต่ถ้าเพลงนี้มันลิขสิทธิ์มันก็ไม่ไหวนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ่านเบาๆได้ไหมอ่ะ
สิ่งที่เจ้าต้องการ
ไม่ต้องพากแล้ว อุ้ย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 ฟอร์เรนมาปะวะนั่นเขาให้
Enemy onslaught. เสือสมิง
อุ้ยเราจะแพ้ไม่ได้เราจะแพ้ไม่ได้ ทำไมบัตรไม่เกิดเลยวะฝั่งเรา
ถอย
เฮ้ย ชิบแล้ว เอาโห อุ้ยไม่ไหวว่ะ อุ้ยจะแพ้ไม่ได้ ชิป
ป้อมเลนกลางของเรา
อุ้ยแพ้ อุ้ย งานเข้าแหละสภาพไปทุกคน สภาพยิ่งกว่าหมาขี้เรื้อนเลยตอนเนี้ย คือแบบเรื่อยๆเราเป็นแบบกลายเป็น หมาที่ตายโอ้ยตัวฉัน มันเล่นยากคือแบบไม่ใช่เล่นเรือน่ายากนะแต่มันสู้ยากมากอะกว่าจะชนะน่ะ แล้วน้องเสกเขาเป็นแรงคอนด้วยไงแรงคอนมันก็สูงนะ แล้วคือไดมอนด์อะจะทำไม่ได้ สู้จนชีพวายเลยพ่น
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  เจ๋งว่ะทุกคน โอ้ยเราทำไม่ได้ จะสวนกลับยังไงดีวะ สวนไม่ได้แล้วอะเลย แล้วมันดักทุกทางอะ มันดักเราอยู่อะทุกคน
Has appeared. Prepare for the final battle.
เห็นนะฟอร์เรนไม่ต้องแอบหรอก
Dominated.
โอ้
Shut down. โจมตีจงหยุดลิลินะ
ช่วยก็ตีคลิปก่อนได้ไหม
โจมตีรามได้เลยนะ ช่วยดู
โจมตีลิเลียนาอะไรล่ะเนี่ย
ช่วยดู ลิลินะพุ่มไม้ด้วย
แล้วไปเข้าไปทำไม
ลิลินะ ได้เลยรามลิลินะ
เพื่อนเรามันต่างคนต่างไป
เลย
คนละพิษอ่ะ
An ally has been defeated.
เจ๋งละ จวยจวยจวย
ช่วยดู ลิลินะ
โอ้โหเบิร์ทีหนึ่งกูแตก คุณพระ เราก็คือเกมนี้แพ้
บอกให้พูดเพราะ
แพ้ไม่แพ้ไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือตอนนี้น่าจะไม่ไหวแล้ว นะคะ โอ้ยทำไมมันยากเย็นจังเลยอะเราโดนเบิร์ดทีเดียวแตกอะ
อันนี้ไปยัดใส่ปากพี่เขา
โอ้ยโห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 
ไปยัดมันหน่อยไปเอาใส่ปากมันอันนี้ก็อ้าอย่างเดียวเลย
ย อะไรกันนักกันหนาวะ
อ่ะ
ไม่
อร่อยที่อารมณ์ดีๆ
ทุกคนฟังเสียงไปเลย โอ้ยเนาะ โมโหแล้ววันนี้
ไม่มีใครเขาว่าอะไรหนูเลยหนูโวยวายอยู่คนเดียว
โอ้ย
ขอต้อนรับเข้าสู่
ทุกคนหงุดหงิดมากเลยเกมเนี้ย
An ally
ตอนแรกก็ว่าจะชนะนะ
defeated.
ควันโคตรตึงเลยอะ เหนื่อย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 
เหลือน้อยแล้ว
อดทนสุดขีดอะนะ
ช่วยดู ลิลินะ Legendary.
มันจะเข้าไปแจกกันทำไมนักหนาวะแขนแต่ละตัว
Enemy double kill. Your tower has been destroyed. สิ่งใดน่ากลัวไปกว่าจิตใจของ ช่วยดู ลิลินะ
ดูบ้านดูแกก่อนไหม
ยักษ์คำรามช่วยดู ลิลินะ ยักษ์คำราม
สภาพคือจะแพ้แล้ว
ลิลินะ
เอาสู้แบบมันไม่ไหวเลย
ยักษ์คำราม ป้อมในของเราถูกโจมตี
ใส่ไม่น่ากลัว
ไม่ไหวจริงๆค่ะทุกคน
ไปแกะเองเข้าใจว่าไอ้เค็มมันแข็งเข้าใจว่า
ยักษ์คำรามเสือสมิงสอง
แกะ
An enemy has been defeated.
โอ๊ย
ไอ้ไข่เอามากินหน่อย
ขวนว่าว แล้วมันจะแย่งทำไมนักหนาแค่คลิปตัวเดียว โอ้ยบัตเตอร์ไฟมา
ป้อมในของเราถูกโจมตีราม
กว่าจะมาช่วยไม่มาช่วยชาติหน้าเลยล่ะแต่ละคน
เจ้าล่ะ ปรารถนาสิ่งใด อำนาจ ชื่อเสียง ป้อมในของเราถูกโจมตี
ออกตัดเลือดแล้ว
นี่คือ
การนี้ก็น่าจะแพ้ พอสู้สุดๆอ่ะ โอ้ย โอ้ย ไม่ไหว อาจจะแพ้ หรือไม่ คอมโบได้แค่นี้แหละ
ไอ้แกปากมัน
จะพุ่งเข้าไปสูบก็สูบไม่ได้หรอทุกคน
Has been defeated.
อย่ารบกวนได้ไหม
ไม่กินใช่ไหมคะ
ทุกคน เสียงยายแล้วนะไม่ใช่เสียงเรานะโอเค
อะไร
โอเคไหม
ยายไม่ได้พูดอะไรเลยยายถามไม่กินใช่ไหมพูดแค่นี้
นะคะ กินเดี๋ยวค่อยกินที่หลังเจ็บปากอยู่
มีแต่เสียงเธอเนี่ยแป้นแป้นแป้นเป็นช้างเลย
จะเถียงกันทำไมในคลิปเนี่ย
อะไร ก็หนูถือหนูว่าจะเสียงดัง
ร้อนด้วยอ่ะ
ไม่น่า
แล้วบางพัดลมเห็นแก่ตัวกันอ่ะ
เสียงดัง
ทุกคนคลิปนี้รู้สึกกับอารมณ์บอจอยอ่ะ
เลย
ปีคลิปอะไรล่ะเล่นกับเสกอยู่เนี่ย เอาให้มันได้ยินไปเลยทั้งหมดทั้งโลกไปเลย
มันไม่ไหวหรอก
คนบอกว่าทำคลิปอยู่เดี๋ยวจะไปนอนในห้องแทนละ
หยุดพูดเลยนะ
ไม่มีสิ่งใดได้เลย
เสียงดัง
คือถามว่าทำไมเราไม่ช่วยเพื่อนเราคือช่วยสุดๆแล้วช่วยพยายามช่วยอย่างเต็มที่ช่วยจนตัวตายก็ไม่ชีพวายให้เธอได้ทำเอง
ดูก็ดูปากเขา
ถามว่าชีพวายคืออะไรช่วยแล้วเราก็แบบตายเลยอ่ะ
ช้อนทองก็หยุดพูดฉันนะ
จะให้เราพูดยังไงอ่ะไม่ตายเหรออมตะเหรอ
อะไร จักรดี
แล้วทำไมต้องมาดูตัวเองก่อนไหมอ่ะพระเจ้า
Defeated.
เออตีป้อม ตีป้อมกันไปดี ไม่อยากเข้าไปหรอกเข้าไปสู่ตาย
ต้องไป
เออ แค่นั้นแหละ นี่ขนาดไม่ใช่ในแรงยังตึงขนาดนี้คือเราช่วยได้แค่นี้แหละค่ะทุกคน คลิปนี้ยาวหน่อย20 นาที แต่ก็คืออัดให้เห็นว่าเราเล่นยังไง แทบจะไม่ไหวอ่ะ แล้วเอาอีชาไปออฟเป็นพระเจ้าจอร์จ เราแทบไม่เกิดเลย เซ็งมาก โอ้ ฟอร์เรนระดับจังหวัด ไม่แปลกใจว่าทำไมมันเก่งกันจัง โอเคค่ะทุกคน ไม่อยากจะปิดเสียง ส่งอะไรมาวะ 40 10 50 โอเค ปิดคลิปค่ะทุกคน บ๊ายบาย